นี่ครับผมทางเพจ Point Blank Thailand นะครับผมเอารูปสตรีมเมอร์มาลงนะครับผมพร้อมกับรูปผมด้วยนะครับ แล้วก็ ปืนถาวร part นี้ดียังไงนะครับผมอย่างที่คุณดูเห็นเลยแล้วก็จะมีรูปผมคนแรกนะครับ มีเอฟเฟกต์ตอนยิงดาวร่วงลงมาแรงกดแป๊บเดียวร่วงเป็นไอเทมที่ดียังไงก็ต้องจัดแน่แล้วก็คนที่สองนะครับ ขอขยายเต็มๆหน่อยพี่หยกสุภเดชนะครับ พี่หยกสุภเดช YP นะครับเป็น NS3 ตัวแรกที่มีเอฟเฟกต์ความแรงรู้ๆกันอยู่แน่นอนนะครับ NS3 นี่เป็นอะไรที่ยิงแรงเหลือเกินนะครับนี่ครับพี่เมดูซ่านะครับผมนะพี่เมดูซ่านะพี่เมย์นะ ลูกน้อยไปหน่อย 20 นัด เพราะว่ามันแรงมากใส่ลั่น4แต่ดีดไปหน่อย แต่เอาเป็นว่ามันยิงแรงแน่นอนนะครับผมนี่ครับคุณกุ้งนะครับสารวัตรแจ๊นะสารวัตรแจ๊ KM Studio ใช่ไหม เอฟเฟกต์สวยนะ ดีดหน่อยแต่แรงผมขอเตือนเลย อย่าเล่นกับระบบชิโนบินะครับ <laughs> ซึ่งนะครับ Battle Pass เนี่ยก็เหลือ 15 วันสุดท้ายแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้จัดเนาะก็ไปจัดกันได้นะครับ Battle Pass นะครับ part นี้นะสำหรับใครที่แบบกำลังแบบตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยจะ ไปจัดดีไหมหรือยังไงก็นะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้เลยละกันนะครับโอเคมาคลิปนี้จะเป็นไง เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame ด้วยเดี๋ยวรับชมราฟาเกมสักครู่นะรออยู่ใต้คลิปกดเข้าไปเลยมาก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่า Battle Pass part เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่ตัวฟางฟ้านะครับปลด ล็อก เลเวล Battle Pass ไว้เต็มแล้วนะครับก็คือมันจะมีดาบชิโนบิเนาะดาบไอ้นินจาโตะนะน่าจะใช่ แล้วก็จะมี Pindad S3 ถาวรนะครับผมแล้วก็จะมีของเนี่ยอย่างที่คุณดูเห็นตามรูปประมาณนี้เลยเนี่ยนะครับผม แล้วก็ตัวละครถาวรนะตัวนี้เป็นตัวเลือดร้อยนะครับก็เป็นตัวเลือดร้อยที่ไม่ได้132นะนี่เป็นไงอย่างที่คุณดูเห็นนะครับนะตัวชิโนบินะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับในส่วน Battle Pass นั้นมีข้อดีอะไรบ้างนอกจาก ของใน Battle Pass นะก็มีร้านค้า Battle Pass เดี๋ยวคนดูดูดิเห็นไหมมีแต่ของเท่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยมีอาร์คบูด้วยเนี่ยอย่างที่คุณดูเห็นนะครับมีดาบ lightsaber ด้วยนะครับสามารถจัดได้เลยนะครับไม่ต้องสุ่มนะดาบ lightsaber นะครับแต่จำกัด จำนวนครั้งในการซื้อนะครับเนี่ยดูดิ มีโล่เนี่ยมีโล่เดี๋ยวดูดิ นะของดีนะครับของดีนะครับบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้มาช่วย GM ขายของแต่อย่างใดนะครับแต่ว่า Battle Pass มันจะหมดแล้วนะก็เดี๋ยวขอมาเตือนกันอีกครั้งสุดท้ายนะก่อนที่แบบว่าเฮ้ย Battle Pass ใหม่จะมาก่อนที่ Battle Pass นี้จะหายไปนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวไปหาห้องลุยกันนะครับกับเจ้า Pindad SS3 แล้วก็ดาบนินจาโตะตัวนี้นั่นเองไปครับหัวรอร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจของฉันสลายเสียใจแค่ไหน ฉันก็ยินดี พระเอกมาแล้ว เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
Helmet protection.
ดูเอาว่ายิงแรงขนาดไหนคนดู A3 ปืนโคตรดีอ่ะเอาจริงๆผมชอบนะ ขนาดตัวผมเองยังจัดไปแล้วเลยแต่ที่เล่นตัวของฟางฟ้าก็ไม่ใช่อะไรนะ Battle Pass เขาเต็มแล้วไงก็เลยจะโชว์ให้ดูว่าเอ้ย Battle Pass เนี่ยเต็มๆเนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรบ้างได้อะไรบ้างอย่างที่คุณดูเห็นนะครับ ก็เล่นปืนนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยแนะนำใส่ฉายาคุมเอาก็ดีกว่านะเพราะว่ามัน เนี่ย ปืนเขาแรงครับจบแค่นั้นแหละ กระสุนน้อยก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นปืนที่ แนะนำให้สายแบบ สายยืนบ้านเก่งๆเนี่ยเล่นดีกว่านะแนะนำเป็นแบบ เป็นคนแบบยืนบ้านดีกว่า แบบไม่ต้องบุกรอแคมป์เอานะครับ ปืนแรงครับผมใครเข้ามานี่ ใครเข้ามาโดนนี่ผมบอกเลยว่าหายแน่นอนครับผม ตัวกระพริบเกิดใหม่แน่นอนนะ เรียบร้อยครับเรื่องครับผมเรื่องครับ จบอันนี้จบจริง <laughs> ดูดิขนาดโดนหล่อยนะ เจ๋งว่ะ เล่นกี่ทีกี่ทีก็ดีครับปืนนี้ ปืนดีคุณภาพดีจริงๆ โอ้โดนหล่อย มีเอฟเฟกต์ด้วยเนาะแล้วมีดาวล่วงลงมาจาก ฟากฟ้าหรือจากไหนก็ไม่รู้จากประตูมิติว้าตรงไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่าดีจริงดีเยี่ยม โอ้ ตัวพิบ เนี่ยเป็นไง ดาบเท่พอปะล่ะ ดาบเท่พอปะล่ะ เนี่ยเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โดนหลังเข้า เรียบร้อยครับผม headshot you know ฮะ โอ้ เรียบร้อย no ไปเดี๋ยวเราจบนี่ไปเล่นด่านที่มันดีกว่านี้แล้วกันนะมาด่านเล่นล็อกห้องนี้น่าจะยิงเล่นล็อกเดธแมทตึงๆนะครับเดี๋ยวเอาให้คนดูกันนะครับว่า ในห้องนี้นั้นจะมีคนเล่นปืนเดียวกับเราหรือไม่นะครับ อุ้ยตกใจตกใจ เป็นไงผมมีคนเล่นปืนเดียวกับเราเลยนะมีนะมี เป็นไง ยิงดีนะ สุดยอดอะแป๊บเดียวหายอะโอ้โหดีจริงดีจริงปืนนี้ยิงดีจริง เรียบร้อยครับหายครับ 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 แต่ก็ยังว่าแหละเข้าใจว่าข้อเสียคือแบบกระสุนมันน้อยไปหน่อยเนาะแน่นอนมันเป็นเรื่องของคนมันเป็นเรื่องของแบบว่าไงปืนถาวรนะครับเนี่ยกระสุนจะหมดแล้วครับ แต่ปืนมันแรงจริงอ่ะอันนี้ให้อภัยได้จริงแต่ปืนมันแรงจริงอ่ะมันดีอ่ะ ดูอ่ะ โอ้จบแล้วกระสุนไม่พอ เรียบร้อย headshot you know โอ้ย47จ้าเอชเวบเรียบร้อยซากเพื่อนเราก็หล่อยได้ครับเราก็ลาดได้นั่นเอง ดูดิมาดิ มาดิ มาดิ โอ้โห ไม่ต้องสโคปดีกว่านะผมว่าจริง ระยะที่แบบไม่ได้ไกลมากโอ้ดูอะ โคตรแรงโคตรเอา ดูดิโคตรแรงโคตรเอาโอ้โห โอ้เสียดายไม่ที่หนึ่งได้ยังไงแม่ กูสามาทีหลังแต่หวังดีนะครับเรียบร้อยครับเป็นไง ผมไม่ต้องอธิบายอะไรใช่ไหมว่าปืนมันดีไม่ดีหรือยังไงนะครับ อย่างที่คุณดูเห็นนั่นแหละไปลุยต่อเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ตอนแรกว่าจะเล่นดาวระเบิดแหละแต่ว่า ห้องอะไรวะ No SS3 เขาเยอะมากนะครับก็แง่แหละครับปืน คือมันลั่นเร็วนะคือมันลั่นเร็ว ถึงแม้มันจะดีดก็ตามแต่ถ้าคุมได้คือก็ให้รู้เลยว่าปืนเนี้ย มันลั่นเร็ว แล้วก็ยิงแรง นี่แหละข้อดีของปืนตัวนี้นะครับมันก็ยังเป็นปืน meta ที่ดีอยู่นะตอนนี้ เป็นปืน meta ไหมทุกวันนี้ meta แหละเพราะว่าเห็นคนตึงๆนะชอบเอาไปเล่นกันตลอดเลยนะครับ เห็นคนตึงๆนะเห็นคนตึงๆชอบเอาไปเล่น ขนาดในแข่งPBAC เมื่อต้นปีนี้ยังเอามาเล่นอ่ะ โอ๊ย งั้นแน่ หลงทางในสายควันใช่หรือเปล่าพี่ชาย <laughs> หลงทางในสายควัน เรียบร้อยครับโดนระเบิดไป นี่เสร็จดิอย่างเงี้ย อุ้ยเรียบร้อยมึง โอ้ยเรียบร้อยโอ้โหมากันเรื่อยมากันเรื่อยนะครับ ฉันไม่รู้ทั้งสุขและเศร้ามันเป็นอย่างไรนี่นี่ ทั้งสุขทั้งเศร้าเลยปะล่ะ ไปไหนแล้วพี่ชาย เรียบร้อยดิต้องเหล่าสักทีดิอย่างเงี้ย <laughs> แต่คลิกซ้ายนี่มันซิคลิกซ้ายมันทิ่มไปอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็แรงนะจริงๆอ่ะอ้าว เออ เรียบร้อย ยิงเหรอยิงสู้เราเหรอ โอ้47จ้าเอตรงนี้มีคนหรือเปล่า มา ขึ้นบนครับขึ้นบน โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยิงมันยิงเพลินว่ะ โคตรเพลินเลยก็ดู โคตรเพลินอ่ะดูดิ โอ้โห มันว่ะ มันมากเลย จริง บอกเลยว่าใครเจอปืนนี้นะถ้าตัวคุณไม่อึดพอนะ แย่เลยครับผมบอกเลยคุณแย่เลยอ่ะ อ๋อ ขึ้นบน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  ปืนแรงมากค่ะแรงมากแม่แรงมากแม่ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โอเคครับผมก็มีเป็นเท่านี้แหละครับผมกับการเล่น Pindad SS3 ปืนแรงปะล่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไร ซ่อมด้วย200 point นะครับก็อันนี้โอ้โหโดนเตะออกจากห้องเลยครับเมื่อกี้เป็นไงแอดแอดกันเลยทีเดียวครับผมนะแอดแอดกันเลยทีเดียวนะครับ นะเนี่ยนะเข้าห้องไม่ได้นะครับห้องหนึ่งครับผมปืนดีคุณภาพดีครับผมโอเคครับผมไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm